งานบุญมหากุศลสุดยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนร่วมบุญจองกฐินกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทและร่วมฝังเทศมหาชาติทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรชาดกจำนวนสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาณ วัดสุขเดือนห้าตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเทศคาถาพันพร้อมตั้งองค์กฐิน
กวิลวัตถุ อุปนิส
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีร่วมฝังเทศมหาชาติทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรชาดกสองธรรมาสแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระมหาพงศธรกัมมสุทโธ และพระอาจารย์วิโรจน์วิโรจโน
นี้กล่าวไว้ ในชาติสุดท้ายของพระเวสสันดรนะองค์ชินนะนาเส ท่านได้กล่าวสอนนะจะแล เป็นกลอนให้ฟังในตอนต่อไป พระพุทธดี
แสดงประกอบเรื่องโดยลิเกพรเทพพรทวีนางเอกพิรมพรพรทวีแสดงเป็นพระนางมัตสีและพระเอกพรเทพพรทวีแสดงเป็นพระเวสสันดร ติดต่อสอบถามรายละเอียดร่วมบุญจองกฐินหรือร่วมเป็นเจ้าภาพเทศมหาชาติโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ห้า เก้า ศูนย์ สาม แปด พระมหายุรนันท์จิตตสีโลเจ้าอาวาสวัดสุขเดือนห้า อย่าลืมและอย่าพลาด งานบุญมหากุศลสุดยิ่งใหญ่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนร่วมบุญจองกฐินกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทและร่วมฝังเทศมหาชาติทรงเครื่องเรื่องพระเวสสันดรชาดกจำนวนสิบสามกัน หนึ่งพัน พระคาถาณ วัดสุขเดือนห้าตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท
ศาสนา สอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นพนา คารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางข้างสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน เกิดแก่เจ็บตายพระว่าไม่เที่ยงสังขารจะเลี่ยงหลีกไม่พ้น มา